ทีนี้นะครับต่อไปก็จะเป็นการสาธิตนะครับ เดี๋ยวครูมนุษย์จะสาธิตให้ดูนะครับว่าการวาดภาพโครงสร้าง รูปทรงเรียบง่ายเนี่ย เขาวาดอย่างไรนะครับแล้วการเริ่มต้นเนี่ยจากจุดเริ่มเป็นจนกระทั่งถึงจุดเสร็จสิ้นเนี่ย อาจจะ ทำอย่างไรนะครับ ทีนี้ หุ่นในวันนี้นะครับ เราก็ อาจจะมา เลือกวาดกันดูว่าจะวาดรูปทรงไหน ทีนี้ครูมนุษย์จะวาดรูปทรงแก้ว ใบนี้นะครับ ทีนี้ก่อนอื่นนะครับครูมนุษย์จะ ตรวจสอบดูว่าแก้วใบนี้เนี่ย มันประกอบไปด้วยรูปทรงอะไรบ้าง นี่คือประเด็นแรกเลยนะครับ ก็จะเห็นได้ว่าในนี้จะเป็นการประกอบกันของรูปทรงอยู่สองรูปนะครับเป็นเรขาคณิต2รูปด้วยกัน นะครับ อ้าวทีนี้พอเรารู้แล้วว่ามันเป็นเรขาคณิต2รูป ทีนี้เราก็จะมาเริ่มลงมือ วาดกันเลยนะครับว่าเป็นอย่างไร นะครับ ก็ สองรูปที่ว่าคือรูปทรงอะไรบ้างก็มีรูปทรงกรวยครับ กรวยคว่ำนะกรวยคว่ำแล้วก็รูปทรงกลม2รูปครับประกอบกันอยู่ เดี๋ยวครูบรรณจะวาดให้ดูครับ ดินสอเหลาให้แหลมเอาไว้ถ้ามีหลายเล่มก็หลายแท่งก็เหลาตั้งไว้หลายแท่งเลยนะครับเพื่อให้มันลื่นไหลกับการวาดถ้ามันหักจะได้วาดต่อเนื่องกันไปนะครับอันนี้ เหลาเยอะๆเลยนะครับ เอาเรามาเริ่มลงมือวาดเลย เริ่มต้นนะครับ เริ่มต้นก็คือ ให้ลากเส้นเนี่ยครูเอาเลือกจับดินสอที่ถนัดที่สุดครูมนุษย์เลือกเอาแบบคว่ำมือนะครับเป็นจุดเริ่มในการวาด ครูมนุษย์เริ่มวาดแล้วครับ เริ่มวาดแล้ว นะครับ วาง บนล่าง ขอบเขตของภาพที่จะวาดให้มันมีขอบเขตที่ชัดเจน นะครับ แล้วก็แบ่ง สัดส่วนให้ออกเป็น รูปร่างก่อนนะครับก็รูปร่างที่ประกอบก็ จะเป็นอย่างนี้ครับเป็นสี่เหลี่ยม น่าจะเป็นสี่เหลี่ยมคางหมูนะครับแล้วก็ทรงกลมที่เป็นก้นแก้วครับ ที่เป็นก้นแก้ว เบาๆครับเบาๆมืออย่าแรงนะนี่มันเป็นโครงสร้าง เนี่ยอาจจะย้ำเส้นดินสอไปแล้วก็เพิ่ม วงรีเข้าไปทรงกรวยโดนตัดไปแล้วปลายไม่มีครับปลายกรวยไม่มีปกติปลายกรวยจะแหลมครับแล้วก็ใส่มิติเข้าไปเราเอาไว้นะครับ แก้วของเราก็เริ่มปรากฏแล้วแล้วก็ใส่ที่ก้นจะเห็นได้ว่าจะมีวงรีอยู่3วงนะ วงที่1วงที่2วงที่3ทีนี้เริ่มเห็นเป็นรูปเป็นร่างแล้ว คราวนี้ขั้นต่อมาพอเราได้ภาพรวมแล้วทีนี้ เน้นเลยเน้นเส้นหนักไปเลยครับเพราะว่า เราพร้อมแล้วที่จะลงหนักเลยก็เลือกลงหนักมาจากด้านบนมาเลยจากที่ปากของมันนะครับจากปากของมันเลยนะครับ ก็จับดินสอแบบธรรมดาแล้วทีนี้ เพราะเราต้องการเส้นแล้ว การลากเส้นเนี่ยบางทีเราก็ใช้การปฏิติประต่อนะครับปฏิติประต่อก็ได้นะไม่จำเป็นต้องลากทีเดียวแสดงความสามารถที่ ช่ำชองอย่างนั้น นะครับมันจะผิดพลาดได้นะครับเพราะฉะนั้นพยายามลากค่อยๆค่อยๆต่อกันอย่างนี้นะครับ ดินสออาจจะ ทู่ก็ได้ไม่มีปัญหานะครับ แล้วก็ลากเส้น ลากเส้นด้านข้างมา เป็นเส้นขอบนะครับ เป็นเส้นขอบ ส่วนโค้งวงกลม ส่วนโค้งวงกลมก็จะมาต่อกันตรงนี้ครับลงรอยต่อของรูปทรงจะอยู่ที่ตรงนี้ รอยต่อระหว่างรูปทรงกรวย กับรูปทรงกลมจะต่อตรงนี้รูปทรงกลมที่ว่านี่คือเอามาเพียงส่วนเดียวเท่านั้นเองนะครับจริงๆรูปทรงกลมมันจะกลมอย่างเงี้ยทรงกรวยเช่นกันจะมียอดแหลมขึ้นข้างบนอย่างเงี้ยแต่ตามแบบที่เห็นเนี่ยคือกรวยที่โดนตัดแล้วก็รูปทรงกลมที่โดนตัดนะครับแล้วมาต่อกัน โอเคครับ นี่ นะครับ ทีนี้ในส่วนรายละเอียดที่เป็นรายละเอียดก็ใส่เข้าไป มีการสะท้อน การหักเหของแสงที่ซ่อนอยู่ในก้นแก้ว นะครับลากเข้าไป แล้วนะครับใส่เข้าไป ทิศทางของรูปที่เราเคยได้เรียนมานะครับจะเห็นได้ว่าพวกเส้นพวกนี้นะครับมันก็จะทำให้เกิดเป็นมิติขึ้นมา โอเคครับนี่การวาดแก้วก็จะเสร็จสิ้นอยู่ประมาณนี้ครับ แล้วก็เน้นให้ชัดเจน เสร็จแล้วครับเรียบร้อยพร้อมที่จะทำการลงน้ำหนักสีแสงเงาต่อไปครับ รูปแรกแต่ถ้าเราจะลบพวกรายละเอียดพวกนี้เส้นที่มันเลอะๆออกเนี่ยก็ได้ครับไม่เป็นไรนะครับถ้าเราต้องการเส้นที่สวย ที่เส้นอย่างเดียวเรา ก็ใช้ได้นะครับเราก็ลบทิ้งได้แต่เราจะปล่อยเอาไว้ก็ได้นะครับปล่อยเอาไว้ก็ได้เพื่อที่จะ ลงน้ำหนักต่อไป รูปแรกแก้วเรียบร้อยเลยครับ เรียบร้อยเลยครับแก้วนะ ต่อไปเราจะวาดอะไรดี วาดถ้วยดีกว่าครับถ้วย ถ้วยใบนี้นะ รูปทรงหลักๆที่เห็นก็น่าจะเป็นรูปทรงกลม นะครับครึ่งวงกลม แล้วก็ส่วนข้างล่างก็เป็นทรงกลวยนะครับทรงกลวยนะ พยายามสรุปว่ามันเป็นทรงอะไรให้ได้นะครับแต่ถ้าเราสรุปไม่ได้ก็เอาใกล้เคียงก็ได้บางทีเรามองไกลๆจะดูเป็นทรงกระบอกเราก็สรุปเป็นทรงกระบอกไว้เลยนะครับแต่ถ้าเราสรุปเป็นภาพทรงกลวยก็เป็นทรงกลวยแต่นี่คุณมนุษย์สัมผัสดูก็เป็นทรงกลวยครับที่มันเหน็บอยู่นิดหนึ่งก็มีอยู่สองรูปทรง ส่วนลายที่อยู่รอบๆเราอย่าไปใส่ใจมันมากนักนะครับ เราวาดโครงสร้างหลักๆเนี่ยนะครับเป็นการวาดเอ้าทีนี้เรามาเริ่มลงมือวาดนะครับ ลงมือวาด นะครับ เริ่มต้นก็เป็นไงครับลากเหมือนกันกับที่เราวาดแก้วเมื่อครู่คุณใช้การจับดินสอแบบคว่ำมือนะครับแล้วก็วาด ในส่วนของวงกลมที่เป็นด้านซ้ายหรือด้านข้างนะครับ ว่าความกว้างความยาวประมาณเท่าไหร่นะแล้วก็ประกอบไปด้วยรูปทรงกลวยที่เหน็บอยู่ที่ก้นของมันนะครับ เป็นภาพแสดงความกว้างความยาวนะ แล้วก็ ใส่ความหนาใส่วงกลมเข้าไปเลยใส่มิติเข้าไป ค่อนข้างจะอาจจะกว้างนะครับเห็นไหมครับ ใส่เข้าไปส่วนบน ใส่ส่วนบนเสร็จก็มาใส่ข้างล่าง นะครับส่วนข้างล่างนี้นะครับเห็นได้ว่ามันจะโค้งอยู่นิดเดียวผมจะมารับตรงนี้เลยแล้วก็ข้างล่าง ล่างสุด ล่างสุดครับล่างสุด โอเคครับเห็นว่ามันได้ที่ดีแล้วนะสัดส่วนใช้ได้แล้ว นะเราก็เน้นเลยครับ เน้นเลย นะครับบางครั้งบางคราวเนี่ยเราจะไปวาดรายละเอียดอะไรมากนักก็ไม่ได้เน้นเลยครับ เน้นเลยครับอาจจะเนี่ยจะลากไปเลยก็ได้นะลากพืชมาเลย ถ้าเห็นว่าชัวร์แล้วนะ แต่ถ้ายังไม่ชัวร์ก็ค่อยๆค่อยๆลากเหมือนที่คุณมนุษย์ทำให้ดูเมื่อครู่มันก็จะทำให้เรานั้นง่ายต่อการวาดเนี่ยทำอย่างเงี้ยง่ายจะง่ายได้ค่อยๆต่อกันอย่างเงี้ยไม่จำเป็นต้องลากพืชเดียวก็ได้นะครับเอาตามถนัดนะตามถนัด เนี่ยบางครั้งบางคราวนะครับจับแบบธรรมดานะครับมันก็จะให้อะไรได้เยอะอย่าลืมนะครับขั้นตอนนี้เนี่ยมันเป็นขั้นตอนของการร่างภาพเท่านั้นนะร่างภาพนะครับ ร่างภาพเป็นการวาดภาพนะครับวาดภาพโครงสร้างของมันว่าเป็นยังไง เนี่ยเสร็จแล้วครับเป็นรูปที่2ครับ ทีนี้มันมีลายไทยลายอะไรที่อยู่ข้างด้านข้างเนี่ยเราก็ถ้าเราจะใส่ไปด้วยก็ได้เป็นรายละเอียด นะเราก็ใส่เข้าไปแต่ต้องดูแนวของมันว่ามันมีขอบเขต นะครับอย่างไรนะครับเราก็ต้องดูว่า ลายที่ปรากฏเนี่ยลองดูภาพรวมว่ามันประกอบกันอย่างไรนะครับเนี่ยค่อยๆใส่เข้าไป ใส่เข้าไปแล้วก็เราก็ใส่รายละเอียดเข้าไป อันนี้พูดถึงว่าถ้าเราจะใส่นะแต่ถ้าเราจะไม่ใส่ ก็ได้ไปใส่ตอนช่วงลงน้ำหนักทีเดียวเลยก็ได้นะครับ แต่ในนี้คุณมนุษย์จะลองใส่ให้ดูนะครับ เพื่อที่เรานั้นจะได้เห็นว่าเวลาเราร่างภาพเนี่ยบางครั้งบางคราวเราใส่รายละเอียดไปเลยก่อนก็ได้ นะครับ มันจะได้เวลาลงน้ำหนักก็จะง่ายขึ้น นะครับก็จะง่ายขึ้นอย่างเงี้ยนะครับใส่เข้าไป ดูเป็นลายไทยนะครับ ที่อยู่ข้างๆเนี่ยนะครับแล้วก็ ตรงนี้ก็จะเป็นการสะท้อนนะเราก็สามารถที่จะใส่เส้นที่เราได้เรียนมาเนี่ยนะครับที่เราได้คุ้นเคยมาเพื่อแสดงมิติให้เห็นว่ามันลึกอย่างไรเป็นการนำทางเวลาเราลงน้ำหนักมันจะง่ายขึ้นครับเอาละครับรูปที่2เสร็จแล้วครับ เห็นไหมไม่ยากครับ ไม่ยาก ต่อไปเรามาวาดรูปที่3ดูนะครับแบบ ง่ายๆเอา ขวดดีกว่า ขวดใบนี้ นะขวด มันเป็นขวดทรงกระบอกมันมีหลายรูปทรงเลยประกอบอยู่ในนี้มันมีทรงกระบอกเป็นตัวหลักแล้วมีทรงกลมต่อมา แล้วก็มีทรงกลวยต่อมาอีกทรงกลมทรงกลวยสลับกันไปนะครับจนกระทั่งถึงปาก แล้วเราต้องมาวิเคราะห์ดูว่ามีรูปทรงกี่รูปในนี้จะมีหลายรูปทีเดียวนะครับทีนี้เรามาดูวิธีการวาดนะครับเมื่อเรารู้ว่ามีหลายรูปเราแยกแยะได้แล้วรูปทรงอะไรในนี้สรุปว่ามีรูปทรงเรขาคณิตหลายรูปอยู่เหมือนกันนะครับเอาเรามาดูวิธีการวาดนะครับ วิธีการวาดวาดอย่างไร เริ่มต้นก็ลากเส้นแกนก่อนขวดมันยาวๆหน่อยทรงสูงหน่อยนะแล้วก็วาดแล้วก็มาแบ่ง เหมือนที่เคยทำนะครับทรงกระบอกเอาเป็นหลักก่อน ประมาณนี้ความกว้างความยาว นะความกว้างความยาวประมาณนี้ครับ แล้วก็มีทรงกลมต่อตรงนี้นะครับเป็นตรงที่2เนี่ยวาดด้านข้างก่อนเป็นด้านซ้ายก่อนแล้วก็ใส่ความหนานะครับ แล้วก็ทรงกลวย ต่อทรงกลวย โดนตัดนะครับแล้วก็ทรงกลมนิดนึงแล้วก็ต่อด้วยกลวยคว่ำ ต่อด้วยกลวยคว่ำนะครับ แล้วก็ตัดตรงนี้ แล้วก็ต่อด้วย ทรงกระบอก แล้วก็ต่อด้วยทรงกระบอกที่เป็นปลายยอดนะครับ โอเคพอเราได้ประมาณนี้ไม่ยากเลยครับ ไม่ยากแล้วเราได้ด้านข้างมันมาแล้วได้ไซส์มาแล้วได้สัดส่วน มาแล้วนะครับได้ขนาดสัดส่วนมาแล้ว ต่อไปเรามาเพิ่ม มิติให้กับมัน มันเป็นทรงกระบอก ส่วนใหญ่มันจะหนักไปทาง วงรีนะครับเนี่ยเห็นไหมครับถ้าเราวาดวงรีไม่ได้เนี่ยจะมีปัญหาแน่เลยนะครับนี่วงรีที่1วงรีที่2เนี่ยเพิ่มเข้าไปเลยนะครับวงรีที่3วงรีที่4เพิ่มเข้าไปตามรอยต่อของรูปทรงนะครับเราดูว่ามันประกอบเป็นตรงไหนมันมีรอยต่ออยู่ตรงไหนตรงนั้นแหละครับคือจุดแสดงมิติให้กับขวดของเรา นี่จุดแสดงมิตินะครับอยู่ตรงนี้นี่นะครับ อย่าลืมนะครับวงรีพยายามให้เป็นวงรีชนิดเดียวกันนะครับเพราะเราส่วนใหญ่แล้วเราจะวาดแบบ isometric หรือ oblique เป็นหลัก เราจะไม่ค่อยจะเน้น perspective เท่าไหร่เพราะว่าหุ่นนิ่ง perspective มันแสดงตัวไม่ค่อยเยอะนะครับแต่ถ้าเป็นทิวทัศน์เนี่ย perspective จะแสดงตัวมากครับ โอเคครับนี่พอเราได้เราอย่างนี้ไม่ยากแล้วทีนี้เรามาลองเน้น รายละเอียดดูนะครับเอาการเน้นเห็นไหมดินสอยังใช้แท่งเดียวยังไม่เปลี่ยนเลยนะครับนะเพราะฉะนั้นเวลาเราวาดเนี่ยเราก็สามารถที่จะใช้แท่งเดียวตลอดก็ได้ไม่เป็นไรแล้วก็ค่อยๆค่อยๆเน้นเข้าไป นะครับ ทีนี้ สำหรับการสาธิต รูปที่ให้ดูตอนนี้นะครับ ครูมนุษย์ต้องชี้แจงอย่างนี้นะครับเมื่อกี้เนี่ยครูมนุษย์หยิบกระดาษมากระดาษมันจะมีอยู่สองหน้าหน้าหนึ่งจะเรียบมากอีกหน้าหนึ่งมันจะมีความหยาบดูแต่บังเอิญครูมนุษย์ไม่ได้เอาด้านเรียบมาวาดมันก็เลยอาจจะเห็นเป็นผิวที่ขรุขระอยู่บ้างนะอันนี้ต้องขอออกตัวก่อนเพราะว่าครูจริงๆแล้วน่าจะวาดทางด้านนี้มากกว่านะครับแต่โอเค เอาไว้เสร็จนะครับ เอาเน้นให้ชัดเจนเลยครับเน้นให้ชัดเจนเลย เวลาเรียนวาดก็พยายามวาดด้านที่เรียบนะด้านหน้าที่เรียบจะดี โอเคครับ หนึ่งรูปประกอบสองรูปนะตรงที่ตรงนี้จะเป็นทรงกระบอกรับกันอยู่นะครับเป็นทอดๆลงมานะครับนี่เน้นแล้วเริ่มเน้นแล้วครับ แล้วก็ต่อด้วยอันนี้นะครับไล่มา ต่อด้วยอันนี้มาไล่มาครับไล่มา โอเคครับพอมาถึงตรงนี้ตรงนี้ก็เป็นรอยต่อของส่วน ของส่วนของมันนะครับแล้วก็ต่อด้วยทรงกลมตรงนี้นะครับต่อด้วยทรงกลมนะ พอต่อทรงกลมเสร็จขอบเขตของรอยต่ออยู่นี่ครับแสดงให้มันหน่อยเพื่อเห็นเราจะได้ไม่หลงทางครับแล้วก็มาเป็นทรงกระบอกใหญ่นะครับอย่างนี้ นะครับนี้ได้นี่เห็นไหมครับถ้าหากว่าเรา ลากทีเดียวได้ยาวไปเลยเนี่ยก็ลากยาวไปเลยครับ แล้วก็สามารถที่ย้ำได้แล้วก็มาวาดที่ส่วนก้นส่วนไหนที่เราเห็นว่ามันขาดตกบกพร่องอยู่เราก็เพิ่มเติมได้ นะครับในตรงนี้ เราก็ได้ภาพรวมใหญ่ๆแล้วก็มีรายละเอียดเพิ่มขึ้นแล้วครับ นะครับทีนี้เรามาดูในรายละเอียดปลีกย่อยนะครับจะมีเกลียวซ่อนอยู่ให้สังเกตดูมันจะมีเกลียวเป็นลักษณะอย่างไรใส่เข้าไปนะครับแล้วก็จะมีความแวววาวนะพวกเนี้ยลักษณะอย่างเงี้ยนะครับก็จะมีการพยายามใส่ทิศทางของพวกนี้เข้าไปนะครับ มันก็จะช่วยเราได้ในเรื่องของเวลาเราใส่พวกแสงหรือว่าอะไรเนี่ยนะครับก็จะสามารถที่จะเห็น ถึงที่มาของมันได้ชัดขึ้น นะครับนี่เป็นการใส่รายละเอียด อาจจะมีการสะท้อนในนี้เราก็ใส่เข้าไปทีหลัง โอเคครับนี่สามารถที่จะลงน้ำหนักสีแสงเงาได้แล้วครับก็ถือว่าการร่างภาพโครงสร้าง รูปทรงเรียบง่ายก็ประมาณนี้ก็ถือว่าใช้ได้แล้วครับ เอาทีนี้นะครับเรามาเริ่มรูปถัดมานะครับทีนี้เราจะวาดอะไรดี วาดอะไรดีครับ เอารูป ไหนี่ดีกว่า นะครับเล่นของใหญ่เลยนะครับรูปไหนี้นะ ทีนี้ก่อนอื่นก็มาวิเคราะห์ดูอีกว่าไหนี้ประกอบด้วยรูปทรงย่อยอะไรบ้างนะในที่นี้ก็จะเห็นเลยนะครับว่ามันเป็นรูปทรงกลม ทรงกลมตรงนี้นะแล้วก็ทรงกลมข้างล่างแล้วก็ตรงกลางเนี่ยมันจะเป็นทรงกระบอกเชื่อมอยู่นิดนึงนะครับทรงกลมทรงกระบอกแล้วก็ทรงกลม แล้วก็มาเป็นทรงน่าเป็นกรวยนะครับที่อยู่ที่ปากแล้วก็ข้างล่างก็น่าจะเป็นทรงกระบอกเล็กๆจะมีอยู่กี่รูปครับ1 2 3 4 5มีอยู่ประมาณ5รูปนะครับในใบนี้เอามาดูวิธีการทำยังไงก็ทำเหมือนกันเหมือนเดิมอีกครับ ทำเหมือนเดิมอีก เริ่มแรกก็เป็นไงครับเริ่มแรกก็ ลากเส้นนี้ก่อน ลากเส้นนี้ก่อนนะครับ ลากเส้นนี้ก่อนเส้นแกน ไม่รู้แล้วก็วาดสิ้นสุดตรงไหนวาดบนวาดล่างให้เสร็จสิ้น ว่าขนาดเราต้องการประมาณไหนประมาณนี้ครับ ในส่วนของรูปทรงหลักที่เห็นนะครับก็จะเป็นรูปทรงกลม เริ่มจากตรงนี้ นะครับเริ่มจากตรงนี้ แล้วก็ตรงก้นนิดนึงตรงนี้นะเริ่มจากตรงนี้ถึงนี้แล้วก็ตรงกลางจะเป็นรูปทรง กระบอกเหน็บอยู่ตรงกลางนะครับนี่กระบอกเหน็บอยู่นี่ กระบอกก็ความกว้างก็จะน่าจะประมาณนี้ครับกระบอกอยู่ประมาณนี้แล้วก็ทรงกลมที่มันจะรับช่วงต่อตรงนี้ นะครับทรงกลมจะรับช่วงต่อตรงนี้ครับ ทรงกลมจะรับช่วงต่อตรงนี้ อ๋อดูเถอะจะแคบไปนิดหนึ่งเดี๋ยวขยายมันนิดหนึ่งครับขยายมันออกมานิดหนึ่ง นี่ต่อตรงนี้ครับ แล้วก็มาต่อด้วยรูปทรงกลมข้างล่าง นะครับแล้วก็มาต่อด้วยรูปทรงกระบอกซึ่งเป็นก้นของมันนะครับที่อยู่ข้างล่างนี้ อีกรูปหนึ่งมองให้เห็นเป็นไซส์ด้านข้างก่อนแล้วก็ทรงกลวย ที่เป็นปากของมัน โอเคครับน่าจะได้แล้วประมาณนี้ครับ ประมาณนี้ประมาณนี้ ต่อไปพอเราได้ประมาณนี้แล้วไม่ยากแล้วกับการที่จะใส่มิติเข้าไป นะครับโอเคครับคุณมนุษย์ใส่มิติเลยในรูปแรกที่เป็นทรงกลวยอยู่ข้างบน อยู่ข้างล่างประกบกันอยู่นะครับแล้วก็ต่อด้วยทรงกลมสิ้นสุดอยู่ประมาณนี้ เป็นรอยต่อขอบเขตของมันแล้วก็ทรงกระบอกอยู่ตรงนี้นะครับเป็นรอยต่อแล้วก็มีทรงกลมอีกอันหนึ่งต่อเข้ามานะครับต่อทรงกลมเข้ามาแล้วก็มีทรงกระบอกอยู่เล็กๆที่เป็นฐานเอาไว้ โอเคครับน่าจะเรียบร้อยประมาณนี้นะครับประมาณนี้ พอเราได้เราประมาณนี้ทีนี้เริ่มลงเส้นหนักเลย การลงเส้นหนักก็ดูจากของจริงประกอบนะครับ ดูจากของจริงก็ค่อยค่อยวาดลงไปนะ วาดลงไป โอเคครับ ครูมนุษย์ใช้เส้นแบบต่อทีละนิดละนิดอย่างนี้นะครับ มันเป็นข้อดีอยู่อย่างหนึ่งการใช้เส้นลักษณะอย่างนี้คือมันเหมือนกับเราได้กำหนดเงาเอาไว้ ไปในตัวนะครับ กำหนดเงาเอาไว้ไปในตัวด้วยนะว่าเป็นยังไงแทนที่เราจะลากเส้นทีเดียวพืดเดียวเสร็จเลยเนี่ยนะครับ ทำแบบนี้มันก็ดีนะมันจะได้เป็นการกำหนดเงาไปในตัวด้วยว่าเงามันอยู่ประมาณไหน นะครับนี่ครับเริ่มตรงนี้ โอเคครับ ประมาณนี้ แล้วก็ ขอบเขตของทรงกลมเนี่ยมันจะมีสีที่มันบอก ตรงนี้อยู่นิดหนึ่งแล้วก็ใส่เข้าไปด้วยก็ได้นะครับเป็นชั้นของมันชั้นสีแล้วก็มาต่อด้วย รูปทรงกระบอก ต่อด้วยทรงกระบอกเสร็จก็โค้งตรงๆนะตรงนี้ตรงๆไม่ใช่โค้งตรงๆก็เป็นทรงกระบอกรับอยู่ นะครับ แล้วก็ วาดทรงด้านข้างออกไป นะครับ โอเคครับ แล้วเราก็ใส่ในรายละเอียดลงไป ใส่รายละเอียดลงไปครับได้อยู่ยังไง โอเคครับโครงสร้างของแจกันใบนี้ก็อยู่ประมาณนี้ครับพร้อมที่จะทำการลงน้ำหนักสีแสงเงาต่อไป